เจริญพร มาพบกับวัดคลองพระสะทึง Channel อีกครั้งหนึ่งใน ตอนที่มีชื่อว่าเรื่องขี้ๆ EP ที่ 4 แล้ว กับกองบุญห้องน้ำ คลายทุกข์สร้างสุขมวลมหาชนนะ อนุโมทนาบุญก่อนอื่นเลยกับโยมทั้งหลาย ดังที่กล่าวไปใน EP ที่แล้วนะ ถวายอิฐบล็อกถวายเสา ถวายปูนไม่ว่าจะเป็นทราย เป็นเจ้าภาพแต่ละห้องละห้องนะ ก็อนุโมทนาบุญนะขอให้อานิสงส์ครั้งนี้ให้โยมทั้งหลายที่เป็นเจ้าภาพก็ดีเป็นเจ้าภาพร่วมก็ดีร่วมถวายสิ่งของเครื่องใช้เกี่ยวกับการก่อสร้างก็ดีให้หมดทุกข์นะ ช่วยให้ผู้อื่น หมดทุกข์ให้คนที่เป็นเจ้าภาพก็ หมดทุกข์หมดโศกเหมือนกันนะ เป็น ที่น่ายินดีที่ยังมีสายทานศรัทธา มา ช่วยร่วมบุญนะช่วยกันสร้างช่วยกัน คนละนิดคนละหน่อยนะเป็น อนุสรณ์นะ สร้างไว้ในวัดนะใน สร้างบุญในดินแดนวัดคลองพระสะทึงนะให้ญาติโยมผู้ที่มากราบไหว้พระหรือว่ามา ทำบุญได้เข้าใช้ อย่างที่ได้แจ้งไปเล่าเหมือนคลิปก่อนๆนะ ได้มา ร่วมกันทำบุญนะ EP นี้ก็ คงจะไม่มีอะไรเพราะว่า ทำงานเก่าให้เสร็จนะก็คือพื้นนะเทพื้นนะเทพื้นแล้วก็อิฐบล็อกนี่ได้ศรัทธาจากญาติโยมอิฐบล็อก1คันรถนะ ที่ ได้บอกไปคลิปที่แล้วนะก้อนละ10 บาท10 บาท10 บาทกลายเป็น1คันรถนะการอนุโมทนาบุญล่วงหน้า อนุโมทนาบุญย้อนหลังนะกับโยมที่ร่วมเป็นเจ้าภาพมาถวายสิ่งของเกี่ยวกับการก่อสร้างในครั้งนี้นะโอ้อิฐบล็อกเป็น1คันรถเลยนะอ้าวไม่เห็นคลิปรถมาส่งหินส่งทรายนะ อย่างที่แจ้งไปคลิปที่แล้วนะเจ้าภาพร่วมนะ มีโยม โยมปุ้มนะเจ้าของลานมันนะเสียปุ้มแถวนี้จะรู้จักว่าเป็นเสียปุ้มเจ้าของลานมัน เสียปุ้มอะไรทำนองนี้นะ ถวายหิน ตลอดการก่อสร้างนะถวายหินตลอดการก่อสร้างยังมีทรายทรายอีกจำนวนหนึ่งนะ วันนี้ก็ได้มา แบบ ขัดข้องนะก็ ไม่รู้เป็นถวายหรือว่าเป็นจากญาติโยมร่วมเป็นเจ้าภาพทรายนะไม่มีข้อมูลตรงนี้ นะ ได้มาแบบเพราะว่าอาตมาก็วุ่นอยู่กับก่อบล็อกนะจากไม่เคยทำ ไม่เคยทำก็มาทำเป็นงานนี้นะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะนี่ในคลิปจะเป็น วันที่เทพื้นนะ มี โม่เองเป็นของวัดนะ แล้วก็ช่วยกัน ตักหินตักทรายใส่ปูนนะคลุกเคล้าให้เข้ากันนำไปเทช่วยกันเข็นช่วยกันใส่ รถเข็นง่ายๆอย่างนี้แหละนะ มาเทแล้วก็มา เกลี่ยนะเกลี่ยพื้นให้เรียบนะมีพอดีมีหลวงพี่นะพระ วิเชียรนะ เคย จับงานด้านนี้มาก็เข้าทางนะ เบามือไปได้อีกประหยัดแรง ทำคนแรกนี่เสียพุ่มมาแล้วนะเห็นไหมแวบๆนะ มาบอกว่าหินพอไหมไม่พอเอามาอีกเด้อนะ อนุโมทนาบุญสาธุอนุโมทนาบุญ นะน่าเห็นไหมไวเมดทำจากไม้ไผ่นะหลังวัดนี่เองประหยัดไปได้อีกเยอะนะ ทำลองแล้วก็เอาปูนมาเท บรรยากาศวันนี้ก็ประมาณนี้เทพื้นนะเทพื้น ทำพื้นแล้วก็เก็บงานนิดๆหน่อยๆก่อบล็อกนิดๆหน่อยๆจะมีภาพของอีกวันหนึ่งก็คือวันล่าสุด ก่อบล็อก ห้องนี้รู้สึกจะก่อเต็มพอดีนะได้ห้องหนึ่งพอดีก่อเสร็จแล้ว ก็ยัง แจ้งอีกทีว่ายังขาดเจ้าภาพประตูนะเจ้าภาพประตู อีก7 บานหรือเปล่า อีกเจ้าภาพประตูอีก7 บานนะ ยังขาดประตูนะ ตอนนี้เกือบครบละนะเกือบครบละ เจ้าภาพประตู ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นประตู PVC หรือว่าเป็นประตูไม้นะหรือจะเป็นประตูเหล็กนะและนี่แล้วแต่ศรัทธาโยมมาว่าจะ ผลจะเป็นยังไงเพราะว่าถวายมา1 บาน 1,000 บาท 1,000 บาทนี้ยัง ต้องรอถาม ดูยอดทั้งหมดว่าควรจะเป็นอะไรนะเดี๋ยวปรึกษาช่างอีกทีทางช่างเขาจะ ถนัดเรื่อง วัสดุอุปกรณ์มากกว่านี่อันนี้เป็นวันล่าสุดนะ ได้แรงจาก น้องเนนนะสามเณร สามเณรเติ้ลนะ มาเยี่ยมพระครูก็เลย ได้มาช่วยงานก่อสร้างพอดีมาตั้งแต่วันก่อนนะเมื่อภาพเมื่อกี้ก็เห็นเข็น รถปูนไปเทพื้นนะ ช่วยกันเข็นช่วย หลวงพี่เข็นปูนไปเทพื้นนะจากโม่นะมาวันต่อมาก็โรงงานก่อบล็อกนะ ทำเป็นไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นหลวงพี่วิเชียรพระวิเชียรสอนนะไม่เป็นเดี๋ยวสอนให้เนี่ยจะได้เป็น นะใครบอกว่ามาบวชแล้วได้แต่มนต์ไม่ได้อะไรนะได้อะไรหลายๆอย่างนะ ถ้า ใครยังไม่ได้บวชหรือว่า มีโอกาสที่จะบวชก็ ลองมาบวชจำพรรษาที่วัดคลองพระสะทึงนะ จะได้อะไรกลับไปหลายอย่างนะอยากทำอะไรไม่เป็นจากไม่เคยรู้อะไรก็จะได้ทำเป็นจะได้รู้ เพราะมีตำราเรียนที่ เขาเรียกอะไรไม่มีเพราะมีวิชาที่ไม่อยู่ในตำรานะ จะได้ทำเป็นนะว่าไม่ใช่ว่าบวชพระแล้วจะบิณฑบาตนะ เทศทำศึกษาธรรมะ ยังมีอะไรทำคร่าเวลามีอะไรทำอีกเยอะแยะนะ กับวัดคลองพระสะทึงนะเพราะพระครูท่านเป็น พระสร้างพระสร้างชอบสร้างชอบบูรณะ นะ ชอบ ให้โยมญาติโยมมาร่วมบุญนะ หากิจกรรม หากองบุญมาให้ญาติโยมได้ร่วมทำบุญ นะเห็นเขาบอกว่าทำบุญทำทาน พุทธเจ้าท่านได้ทรงตรัสไว้ว่าทำบุญทำทานให้ลดความตระหนี่นะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับขูดรีดเนื้ออะไรสักเท่าไหร่นั่นก็แล้วแต่ญาติโยมศรัทธามากศรัทธาน้อยนะ ทำบุญทำทานนั้นอยู่ที่ทุนทรัพย์ตัวเองอยู่ที่กำลังตัวเองจะทำไหวนะก็ไม่ได้บังคับเฉพาะเจาะจงแต่บางอย่างบางสิ่งนี้ให้เขียนเป็นตัวเลขเพื่อให้เป็นกะเป็นเกณฑ์นะจะได้ประมาณการถูกนะเพราะว่าการก่อสร้าง หนึ่ง ที่หนึ่งแห่งหนึ่งอย่างมันจะต้องมีตัวเลขเป็นตัวชี้นัด ก็เลยเขียนเป็นตัวเลขกำกับเป็นเกณฑ์ไว้สักนิดแต่ จริงๆแล้วก็ใช้หมดนั่นแหละไม่ได้เอาไปไหนเพราะว่ามันจะต้องมีตัวเลขเป็นเกณฑ์นิดนึงนะเพื่อให้จะได้รู้ว่า งานที่สร้างจะมาในแนวทางไหนนะก็ไม่ได้บังคับขนาดนั้นถ้าไม่เป็นเจ้าภาพหลักก็ยังมีเจ้าภาพร่วมหรือไม่ถวายเป็นสิ่งของก็ได้ตามกำลังอันนี้ไม่บังคับไม่ได้ว่ากัน นะหรือว่าไม่มีทุนทรัพย์อยู่ใกล้ๆใกล้ๆแถวแถววัดนะเดินทางมาได้ขับรถมาได้ ก็มาถวายแรงนะช่วยยกปูนยกอิฐขนปูนขนอิฐยกหินยกทรายได้หมดช่วยกงช่วยกวาดนะได้หมดนะส่วนวันนี้นะวันล่าสุดเมื่อบ่ายนี้นะ มุงหลังคานะไม่ใช่บ่ายวันก่อนนะจำวันไม่ได้ละวันก่อนมุงหลังคาหลังคาเสร็จแล้วเห็นไหม หลังคานี่ไม่ได้มาจากไหนนะโยมหลังคานี่มาจาก EP ที่แล้ว EP 1มั้ง จะเป็นห้องเดิมห้องน้ำเดิมที่ทำชั่วคราว สำหรับวันนี้สรุปให้ฟังเลยว่าทำอะไรไปบ้างสำหรับ EP นี้นะ เทพื้นเสร็จแล้ว ก่อบล็อกไปได้ส่วนหนึ่งนะหลังคามุงเสร็จแล้วนะหลังคาก็อย่างที่แจ้งไปว่ามันไม่ได้มาจากไหนก็คือใช้ ของเดิมที่เอามาตีอ้อมเหล็กไว้นะใช้ชั่วคราวในงานปริวาสนะก็รื้อมันออกมาแล้วก็ทำเป็นหลังคาเฉยเลยนะก็บล็อกเกือบเสร็จนะเหลือแต่ด้านหน้าเพราะยังไม่มีประตูนะก็ฝากไว้ทิ้งท้ายไว้ ยังขาดเจ้าภาพประตูนะ อย่างที่แจ้งไปว่า บานละ 1,000 บาทนะไม่ได้บังคับหรือยังไงร่วมกันมาก็ได้นะบ้าน2บ้าน3บ้านให้ได้1บานอันนี้ก็ไม่ได้จำกัดจำเกณฑ์แต่เขียนตัวเลขไว้ให้เพื่อเป็นการ ทราบว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่เพื่อมาวางแผนการก่อสร้างนะ ตรงนี้ก็เป็นอนุสรณ์ที่ญาติโยมจะได้ร่วมกัน ร่วมบุญทำร่วมกันไว้ใช้ในงานศาสนกิจใน วัดคลองพระสะทึงนะ อนุโมทนาบุญล่วงหน้าอนุโมทนาบุญย้อนหลังกับญาติโยมที่ มีศรัทธายังศรัทธาในพุทธศาสนาร่วมกันทำบุญนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามวัดคลองพระสะทึง Channel ไว้ด้วยนะช่องทางก็มีขึ้นไว้ในหน้าจอแล้ว สุดท้ายนี้เป็น ข้อมูลการติดต่อสำหรับงานบุญเจริญพร